Welcome back to another reaction video. It is another Teqball game. I believe this is mixed doubles. So that's gonna be, yeah, gonna be interesting. Um, yeah, like boy and girl. So yeah, let's get right into it. Subscribe for more. Uh, get the links of which games you want me to react to next. As yeah, I got this one uh, yeah, from my previous reaction. So let's keep going.
ท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเรา
<laughs> Okay. Hmm.
ผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
อีพี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของเทคบอลนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้อง
Here we go.
บอกว่า
I'm pretty sure, yeah, I haven't I haven't reacted to mixed yet. So like with the boy and girls uh versus each other. So yeah, uh, I think this would be a good perspective uh, to watch. Yeah, it will be very interesting. So let's see.
เทคบอลไทยครองโลกจริงๆแล้วแหละครับตอนนี้เพราะว่าเราสามารถคว่ำแชมป์โลกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมในศึกของเทคบอลในเมืองของชิงเต่านะครับที่ประเทศจีนเราส่งทำการแข่งขันสามรุ่นนะครับผลรางวัลที่เราได้ก็คือเราสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับในประเภท
Okay. Mm.
หญิง
I like that. I like that.
คู่นะครับอันดับที่หนึ่ง
Yeah. Like how he thank thanks them and yeah, that's that's very that's very good. <laughs> That's nice.
ได้เหรียญทองและเหรียญเงินท่านผู้ชมครับส่วนประเภทคู่ผสมสามารถคว้าแชมป์ในการ
Okay. Mm. I've been loving these games so far, by the way.
ล้มแชมป์โลกอย่างบรานยิกนะครับจากฮังการีได้ท่านผู้ชมครับ
From, yeah, Teqball,
สุดจริงๆนะครับส่วน ประเภทชายของ
um, Sepak Takraw as well.
เรา นั้น ได้อันดับที่สองหรือว่าเหรียญเงินนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าพังงาดสร้างผลงานดีขนาดนี้ท่านผู้ชมครับคว้าแชมป์กันเป็นว่าเล่นนะครับเล่นเอาทางฝั่งของไฟเทคออกมายกย่องกันยกใหญ่นะครับ
Yeah, I love it. Okay. So there we go. It says Teqball Tour Qingdao twenty twenty-three, and it looks like they are the champions as well. Yeah, first place.
สำหรับทีมเทคบอลไทยของเรานะครับผงาดขึ้นหน้า
Congratulations.
เว็บไซต์ของเทค
Well done. <laughs>
บอลระดับโลกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
Hmm.
ซึ่งท่านผู้ชมครับนัดนี้ต้องชื่นชมในนัดที่ไทยของเรานะครับสามารถเอาชนะแชมป์โลกได้จากฮังการีในประเภทคู่ผสมนะครับซึ่งโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบรานยิกนะฮะ
They look,
จับคู่
they look European. Yeah, hung, Hungary. I was, I was just saying it. Yes, I was gonna say that their, their opponents look European, and there you go, Hungary. Okay, let's see how the final, yeah, how the final did play out.
กับทางเจเน็ตนะครับส่วนไทยของเราในเป็นคู่ของจ่าพัดพงศ์จับคู่กันกับทางสุภาวดีท่านผู้ชมครับ
Mm.
ก็ต้องบอกว่าอุ้ยท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วเพราะว่าบรานยิกนะครับเขาเคยฟาดเอาชนะไทยของเรามานะฮะท่านผู้ชมครับและมีท่าไม้ตายคือลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วงมาในนัดนี้นะครับด้วยทีมเวิร์กที่ดีของนักกีฬาเทค
Ooh. Yeah.
บอลไทยของเราก็ต้องบอกว่าคว่ำได้สำเร็จนะครับแก้แค้น
Yeah, I like this.
<laughs> สำหรับคู่
Wow.
หนึ่งนะ
When it, yeah, when they're longer rallies between each other, I, I like that. Opposed to one, they set it up, score, the other can't return. Yeah, it's just inter- interesting to watch the match play out. <laughs>
คู่ก่อนหน้านั้นก็คือ
Or the point, yeah, the point play out.
คู่ของนะครับอาร์ตท่าเรือกับน้องจุฑาทิพย์ในการชิงอันดับที่สามเจอกับทางฮังการีและโรมาเนียมาครั้งนี้นะครับคว่ำตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับไปดูไฮไล
A bit longer than most. Okay.
ท์กันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามาดวลกันในเซตที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ
Look at it. Ooh.
สู้กันมาถึงตรงนี้ถึงสามเซตกันเลยทีเดียวแล้วมาวัดกันในช่วงวินาทีสุดท้ายอีกแล้วกับแชมป์โลก
Sunkist. Mm.
โดยเฉพาะบรานยิกนะครับเป็นที่พูดถึงมากนะครับสำหรับท่าไม้ตายของเขานะก็คือลูกเสิร์ฟจังหวะแรกที่รุนแรงนะครับไทยของเรานะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของจ่าพัฒพงษ์เดชเจริญกับทางสุภาวดีนี่เขาก็เล่นทีมเวิร์กกันดีมากนะครับจนทำให้เรานี่สามารถคว้าแชมป์โลกในเทคบอลที่จีนได้
Mm. Ooh. See what I get from it, 'cause I know I can see in the title it says two one, so it was very, very close. And I li-, I expect it. This is the finals, yeah, of the Teqball Tour in Qingdao. And yeah, mixed doubles, like the final more so. I don't expect it to be two one-sided. We'll see. But what I gather, like it says two one in the title. So yeah, I, I feel like it's gonna be a very...
ท่านผู้ชมครับโอ้ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนะแฟนกีฬาไทยของเรามีความสุขกันมากๆเพราะว่าผลงานของ
Yeah, it's gonna be good.
นักกีฬาไทยของเรานี่คว้าแชมป์โลกกันเป็นว่าเล่นนะครับลูกเสิร์ฟของสุภาวดีเสิร์ฟไม่ข้ามครับจังหวะนี้ไทยของเรานำไปก่อนนะครับสองต่อศูนย์แต้มนะครับในเซตที่สามนะท่านผู้ชมนะครั้งก่อนนี่พูดไปนะครับพูดแต้มเป็นเซตซะงั้นนะครับตื่นเต้นมากนะท่านผู้ชมในการล้มแชมป์โลกนะครับเสิร์ฟครับไทยของเราครับแบรนด์ยิกครับกับเจเน็ตจังหวัดเจเน็ตส่งบอลกลับมาไม่ดีครับนี่มีการโวยกันนิดหน่อยนะครับ
Let's see. Ooh. He looks disappointed.
อืมหัวร้อนนะครับทางฝั่งของแชมป์โลกนี่เขาจริงจังมากนะท่านผู้ชมสามต่อศูนย์แต้มไปแล้วนะ
<laughs> Yeah. Thailand in control early.
ครับท่านผู้ชมครับ
And that's what I've learnt. That's what I've learnt. Thailand, they're just so good. You are so good at it. <laughs> uh, yeah, from uh, yeah, Teqball to Sepak, uh, Sepak Takraw as well.
ในเซตที่สามไทยของเราเสิร์ฟต่อครับสุภาดีเสิร์ฟครับอืมเสิร์ฟดีอีกแล้วครับ
Amazing.
โอ้โหสี่ต่อศูนย์ครับ
And both boys and girls, yeah.
โอ้โห
They're all good.
เห็นการพัฒนาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคู่นี้นะ ซึ่งเป็นคู่ที่
It's impressive.
เราเห็นมาแล้วเขาคว่ำมาแล้วนะครับ
Look at that.
ก็ต้องบอกว่าคว่ำบราซิลได้
Ooh.
เป็นว่าเล่นเลยครับ สำหรับคู่ของจ่าพัฒพงษ์เดชเจริญจับคู่กันกับทางสุภาวดีนะครับ
Like right on the edge.
ดูครับอูจ่าพักวงแก
Incredible.
วากนี่สะใจมากนะครับ คือจะไม่สะใจยังไงฮะ นี่คือเบอร์ หนึ่งของโลกนะท่านผู้ชมสำหรับแบรนด์ยิกใน
Ooh.
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหนะครับ ยกมาจังหวะนี้ตีลังกาโชว์ไม่ลงโต๊ะครับแม่
Not quite.
ตอนนี้ตามมาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับสำหรับแฮงการีนะครับ
I like that though. They might occasionally make an error, but that's also, they're gonna get a lot of points with that incredible technique and acrobatics. You're not gonna get that point every single time, but yeah, it's worth it. <laughs> If you can, if you can do it
บรันยิกนี่ขึ้นชื่อมากนะครับ สำหรับลูกเสิร์ฟของ
effectively more often than not.
เขานะครับจับตาดูให้ดีๆดูครับฟาดเปรี้ยงเราดักได้ครับเกี่ยวได้ ติดจังหวะนี้เรา
That was a pretty good serve, I felt.
ฟาดคืนโอ้โห แม่ไม่ลงโต๊ะครับนิดเดียวเอง
Yeah.
ตามมาเป็นสองต่อสี่ครับ
He's a good size.
มาครั้งนี้ไทยของเรานิ่งมากครับแล้วสู้กับแชมป์โลกได้สบายๆผมเชื่อว่ามาถึงตรงนี้นะครับไฟเทคไม่ต้อง
Yeah.
แปลกใจแล้ว
I can see why they'd make it to the final with him.
ครับว่าจะต้องชูใครขึ้น นะฮะ ถึงแม้ว่าแรงกิ้งของนักกีฬาไทยของเรานี่ยังอยู่ในระดับร้อยนะฮะ จะสู้ระดับเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกนี่อยู่ห่างกันค่อนข้างเยอะแต่ด้วยทักษะ
Hmm.
ทักษะท่านผู้ชมครับแล้ว ก็วิธีการเล่น
Putting a bit, yeah, a bit of pressure.
เรานี่ เชื่อว่าน่าจะเท่าเทียมและ
They put pressure on Thailand now.
เท่ากันแล้วนะครับในสไตล์ของคนละสไตล์เนี่ยทางฝั่งของไทยนี่ก็สไตล์ตะกร้อนะครับ ตั้งด้วยเท้านะได้ตีลังกาฟาดส่วนต้นตำรับของแฮงการีเนี่ยพักด้วยอกนะครับบอลเล่นะครับใช้ท่าบอลเล่ลงโต๊ะไปนะครับแม่บรันยิกเสิร์ฟครับวันนี้นี่
Ooh.
เสิร์ฟไม่ค่อยดีเหมือนกันครับแจกแต้มให้เรามาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นห้าต่อสามนะผู้ชมมาแล้วครับ
Ooh. Thailand back to a two-point lead.
ก็ต้องบอกว่าสู้มาถึงตรงนี้นี่ ต้องเอาแล้วครับนี่ฮะโค้ชแล้วก็ทีมงานนะครับของเทคบอลไทยของเรานะครับ
Yeah.
พานักกีฬาไทยของเราไปสร้างชื่ออีกแล้ว เป็นลูกเสิร์ฟของจ่าพัดพงศ์ครับ ฟาดเปรี้ยงเขาให้เอาดีด้วยครับเจเน็ตเอามาได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ค่อยดีแต่ต้องแก้ครับเอาเราเกี่ยวได้ครับจังหวะนี้เอาโชว์เลยครับตะกร้อไขว้
Ooh. Huh. No way. Uh,
<laughs> อะไรครับเนี่ย จีนร้องว้าวเลยครับเมื่อกี้
that would have been amazing.
ตะกร้อลอดห่วงโชว์ไปครั้งหนึ่งครับโอ้ สี่ต่อห้าครับ
So I like when it's close.
นี่ฮะ
Like four five here.
แม่เบเกอร์ต้องเข้าแล้วครับเบเกอร์ ครับใส่แล้วคว่ำแชมป์โลกได้
One set each. Yeah. I like these close games.
แม่ เสิร์ฟครับจ่าพัดพงศ์เจนิกรับมาพักอกมาให้ครับเขาฟาดแล้วจังหวะนี้เอ้ายังได้อยู่ครับเกี่ยวได้เฉย
Bang.
จังหวะนี้เราเล่นหยอดเลยครับทันไหมทันไหมตอนนี้ไม่ทันเลยครับเป็นแต้มของไทยของเราครับ
Oh. Ooh.
มาแล้วครับหกต่อสี่ท่านผู้ชม ในเซตที่สามนะครับสาวจีนตักมานี่ก็
But Thailand still, yeah, keeping strong.
ช่วยได้เยอะเลย นะครับ โอ้บรันยิกครับ เจอไทยเขาให้แล้วนะครับ
Very hard.
เปลี่ยนข้างครับ
Okay.
ใครขึ้นหกก่อนเปลี่ยนนะครับ ในเซตที่สามเนี่ยท่านผู้ชม มาลุยกันต่อครับ ดูครับ แฟนเทคบอลจีนให้ความสนใจมากนะครับ ถือว่าผู้ชมเยอะกว่าทุกที่นะครับ ที่เคยไปจัดมาเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกสนามแตกครับที่จีนนะ
Oof.
จากพุทธวงศ์เสิร์ฟไม่ดีครับ นี่เสิร์ฟใหม่ แต้มยังอยู่ที่หกต่อสี่อยู่ท่านผู้ชมครับ เอาแล้วฮะ แชมป์โลกมีเครียดครับ ดูครับเสิร์ฟประคองไปก่อนคูนี่นะครับ ด้วยความใหญ่ความ
Oh, bit of power there.
สูงโอ้โห ยกขาฟาด
See, from the matches I've reacted to so far, Thailand has been very superior. So, like, at the best level. So far, at least with this matchup here, the these two from Hungary, especially him, obviously, it, uh, respect to the female, the girl as well. But yeah, he's the one executing a lot of the finishing shots. Uh, yeah, like he seems like a pretty good player. See, why I like that is that that will bring the best out of Thailand as well when you see their better play, when the other team, yeah, is able to return and rally a little bit and, yeah, challenge them to get the best out of them. That's, <laughs> yeah, that's why I like that. Let's continue.
นี่ลงตีหน้าเลยครับสำหรับบรานยิกเนี่ยฮะโอ้รุนแรงหนักหน่วงจริงๆครับ ดูภาพช้านะครับ
Yeah.
ดูครับ
Like, that's perfect technique.
ได้สูงได้ยาวฮะท่านผู้ชมครับ
She, yeah, she's happy with that.
วากใส่ไทยไปหนึ่ง ดอกเหมือนกันครับเจเน็ต
She's happy with that one.
แหมสะใจเลยครับท่านผู้ชมครับเอาไทยเราเสิร์ฟครับตาม มาเป็นห้าต่อหกครับ
See, yeah.
ไทยยังนำอยู่
Tight game, final.
จากพัฒพงศ์เสิร์ฟจังหวะนี้ไม่ดีครับ
It's what you love.
มาดูลูกที่สองครับ ว่าจะเอาลงได้หรือเปล่า
Yeah. six five.
จากพัฒพงศ์เสิร์ฟจังหวะนี้แจกแต้มให้เข้าไปครับ
Oh.
แต้มมาแล้วครับเป็น หกต่อหก
They're being challenged here.
ท่านผู้ชมอ่าเป็นจังหวะบีบหัวใจเหมือนกันครับต้องเบรกเกมไว้ก่อนครับ
That's why I was wondering, this whole video, normally uh, the games I've reacted to is like the full match, and this one it started at like one set each, because I like this, this set here is, yeah, pretty long itself, and it's the normal kind of video length I've noticed from probably twelve to sixteen minutes, uh, these matches. But <laughs> yeah, because this, uh, this final is like, yeah, the, the, the winning set to make it two one is, yeah, it's like, so it's, it's not, it's not a blowout. It's not one team just dominating. Oh.
เสียแต้มให้เข้าไปสองแต้มติด
So it's a longer than normal set.
นะครับ บรันยิกครับ
Yeah.
แล้วก็เจเน็ตนะครับ เจเน็ตจะเป็นคนเสิร์ฟ
Especially if there's decent rallies too. Got that thirty thousand prize money.
จังหวะนี้ก็เสิร์ฟครับ ติด ไม่ดีเหมือนกันครับ
Got the cash on the line.
ต่าง ทีมต่างกดดันเหมือนกันแหละครับระดับโลกก็กดดันไม่แพ้กัน เขาโขกมา ครับรัดกลุ่มยกมาจังหวะนี้เราขึ้นโชว์เรียบร้อยไปเลยครับ
Let's see.
กองเชียร์จีนนี่ตบมือให้เลยนะครับแม่ก็ต้องบอกว่าเขาชื่นชอบเทคบอลไทยมากๆนะครับเขาเชียร์คนเอเชียนะนะครับสำหรับแฟนเทคบอลจีนเนี่ยนะครับ
That's,
อืมก็ถือว่าเราได้กำลังหนุนจากแฟนเทคบอลจีนอยู่พอสมควรหูท่าสวยมากทุกผู้ชมครับเจเน็ต
that's brilliant. Wow. Amazing.
ก็สุดเหยียด
Like that guy, he just moved out the way and she couldn't return it.
ก็ถึงเหมือนกัน อ่าเป็นลูกเสิร์ฟของทางฝั่งของฮังการี ครับ
Can't return those.
ฮังการีเสิร์ฟต่อเนื่องครับอืมเสิร์ฟไม่ดีครับตอนนี้ไทยของเรานำอยู่หนึ่งแต้มนะครับเจ็ดต่อหก
Not quite.
ลูกที่สองครับของทางเจเน็ตครับจะเป็น
Okay.
ทางแฮงการีเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งหัวเสิร์ฟมาครับยกมาแล้วฟาดโชว์อีกหนึ่งรอบ
See, it's... Ooh.
แหมดงข้างโต๊ะครับไม่ได้ครับแต้มยังไม่ ขึ้นครับ
I was gonna say it's game over when they set it up
แหมต้องเสิร์ฟกัน ใหม่ น่าเสียดายครับ
for him, but...
ดูครับจ่าพัดพงศ์นี่จริงจังมากนะครับ ตอนนี้เองนี่
Edge balls.
ทำ เพื่อชาติสร้างชื่อเสียงกันค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับกีฬาเทคบอลเสิร์ฟไม่
Okay, four.
ดีครับ
Ooh, not quite.
ฮังการี กดดันนะครับเจเน็ตเองก็กดดันนะครับ ต้องบอกว่าการจับคู่นี่มีผลนะครับ เล่นเข้าขายกเข้าขากันจะเปรี้ยงเขาให้นะโอ้โหยังดักได้อยู่ครับเจเน็ตพักอกมา
She returned it.
ครับ จังหวะนี้เขาฟาดไม่ลงแม่มันล้นไปเยอะเลยครับเป็นแต้มของไทยขึ้นเป็นแปดต่อหกไปแล้วท่านผู้
Oh, wow. Like I said, that's why I love this. Like this match here.
ชมครับ โอ้โห ใครจะไปเชื่อ
She was able to re- return it initially, but
ล่ะครับว่าไทยของเรา สามารถที่จะคว่ำแชมป์โลกได้ครับจากฮังการี
Thailand too strong on that point.
นะครับ และไม่ต้องห่วงเลย ครับ
Oh, wow.
แรงกิ้งไทยของเรานี่พุ่งพรวดแน่
Yeah.
อย่างแน่นอนนะฮะเจเน็ต
I love the competitive, tight games.
เสิร์ฟครับไม่ดีอีกแล้ว มีแรงกดดันอยู่พอสมควรนะครับทางฝั่งของฮังการีครับ
'Cause I've said before, I love watching a lot of sports and
ต้องมาดูครับว่าลูกที่สองจะเสิร์ฟข้ามหรือเปล่า
discovering this that's new to me.
เอาหัวข้ามมาครับ
Yeah.
เรายกแล้วครับจังหวะนี้ตีลังกาฟาดเลยแม่
I love it. Oh.
โดนขอบโต๊ะอีกครั้งหนึ่ง แม่แต้มยังไม่ขยับท่านผู้ชมครับ
I can tell.
เสิร์ฟใหม่ครับ อือหือนี่เลยครับ
Whew. Wow. It's,
ฮังการีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดี ครับเรายกมาขอโด่งๆแม่ทางนู้นฟ้องเลยครับโดนเน็ตหรือเปล่า
it's gonna be so close. No?
อืม
Wow.
เสิร์ฟใหม่ครับเขาเอาหัวโขกมาเราเราได้ยกเลยครับยกจังหวะนี้เราฟาดเลยครับเต็มเต็มจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
Oh!
สะใจ เลยครับจ่าพันพงศ์แม่พี่ต้นนะสุดยอดครับ
That was good. Very good. <laughs>
โอ้ต้องยอมรับเลยครับ ดู ความแน่นอนครับในการขึ้นตบนี่ก็ต้องบอกว่า
Look at that. See, he got the right amount of bounce on it.
แม่นขึ้น เรื่อยๆนะครับ
She couldn't reach it on the head.
หลังจากที่
No?
เราแข่งขันในศึกของชิงแชมป์โลกมานี่ก็ต้องบอกว่า
No. Yes.
ยังไม่ดีเท่านี้นะครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพัฒนาไปไกลมาก แล้วครับ
He knows that was big.
เทคบอลไทย
That was a big moment. That was a big moment for Thailand.
ใครจะสู้ได้ครับตอนนี้เองถ้า ล้ม
Three-point lead.
ฮังการีได้นี่โอ้โหคู่ต่อสู้นี่เหลือเพียงแค่เซอร์เบียนะครับที่ เรายังไม่ได้เจอ
Do they get another one?
กับเขาในประเภทชายนะ <laughs> แม่ลงอีกแล้วครับเก้าโอ้สิบต่อหกไปแล้วครับท่านผู้
Ooh.
ชม
Four-point lead now.
ตอนนี้ขึ้นแท่นแล้ว ครับ
ten to six.
อือหื
See,
อ
that's the thing.
ทางฝั่งของฮังกา
Again, I've noticed from Thailand, when they get their game going, when they're on, when they're, yeah, getting it perfect, like, the other team can't stop them. They're just, at their best, the Thailand players are, yeah, <laughs> I haven't seen someone being able to stop them so far.
รีนี่ ต้องขอเวลานอกเลยครับเบรกเกมเอาไว้ฮะคือปล่อยให้แต้มไหลไปไกลขนาดนี้ก็ต้องเบรกไว้ก่อนเลยครับสำหรับฮังการีครับไทยของเรายังนำอยู่ครับสิบต่อหกครับกำลังจะผงาดคว้าแชมป์โลกด้วยการล้มแชมป์โลกนะครับไม่ธรรมดาจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ
Yeah, they're just being incredible. Okay. Okay. Oh, pressure.
match point ครับสิบเอ็ดต่อหกครับท่านผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นกับบรานยิกครับ
Hungary's feeling the pressure.
โอ้นี่ เขาคือตัวเต็งแชมป์
They know.
นะครับสำหรับฮังกา
That's what I said.
รีในคู่ผสมนะครับ
Oh, I love that. Yes, I want to see that again. Look at this, how they embrace.
โอ้นี่เขาคือตัวเต็งแชมป์นะครับสำหรับฮังการีในคู่
Mm.
ผสมนะครับ
I like that. I like that.
โอ้โหเรากำลังจะคว่ำแชมป์โลกได้ท่านผู้ชมครับ
Come on.
โอ้สูดหายใจลึกๆเลยครับสำหรับสุภาวดี
Match point now.
เรากำลังจะ สร้างประวัติศาสตร์นะครับ
Okay, yeah, that's why. Yeah, that's why it's big.
เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมอือหือไม่ ธรรมดา
Is it gonna come here?
มาสู้ต่อเสิร์ฟไม่ดีครับติดเน็ต
Ooh.
โอ้โหมาถึงตรง นี้ได้ยังไงครับนักกีฬาเทคบอลไทยโอ้ยจีนร้องว้าว
I think he said, yeah, hit the net.
กันทั้งสนามแล้วครับ
Another try to win it.
ดูฮะเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งประคองไปก่อนเอาบรันยิกรับได้ครับพักออกมาเขาเอาหัวโขกมาครับเอาพี่ต้นถึงครับจังหวะนี้เราฟาดเลยแม่แม
Oh, good serve. Oh.
่โอ้เป็นแต้มของทางฝั่งของแฮงกา รีครับตามมาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับอืมยังไม่ยอมฮะอื
Not quite, not quite on that occasion.
มไม่ลงโต๊ะนะครับเมื่อกี้เจ็ดต่อสิบเอ็ดตามมาแล้วครับ
But still pretty good lead. Still pretty good lead. And on serve.
เป็นลูกเสิร์ฟของไทยครับสุภาวดีครับเบเกอร์ฟาดไป <laughs> ติดเน็ตฮะแหม
Wow. This is... Oh, I thought they were gonna win it when they had the first match point.
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
They're still on match point, though.
สุดจริงๆฮะ นักกีฬาเทคบอลไทยของเรานะครับเป็นเบอร์ต้นๆของโลกไปแล้วนะครับอุ้ยเสิร์ฟสวยครับเจเน็ตพักมานี่สุดต้านเหมือนเอ้าเกี่ยวไหมทันไหมทันไหมพี่ต้นโอ้โหไม่ทันท่านผู้ชมครับดูหน้าตาของ
Got time. Yeah. I've been, as I said,
แบรนยิกไง
I've praised Thailand a lot, but he's a he, he's a very good player.
เอา เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ ฟาดอย่างนี้ใครก็รับลำบากครับเพราะว่ามันลงฉีกออกมานะครับแม่รับลำบากครับลูก
He's a very good player.
ฟาดหัวเขาแบบนั้นครับเสิร์ฟดีครับโอ้โหสุภาวดีเสิร์ฟดีมากแต่ทีนี้เขาเอาหัวโขกมาก่อนครับเอาได้ตั้งแล้วครับยกสูงๆจังหวะนี้เราฟาดคืนบ้างโอ้โดนเน็ตฮะท่านผู้ชมครับเขาตามมาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดครับ
Match point still. Oh. Oh! Wow. I said I love a game that is this close.
จังหวะ บีบหัวใจ
Wow. Incredible. Obviously, we saw at the beginning, we saw at the beginning Thailand was crowned, but seeing how this is played out this close, wow.
อีกแล้วท่านผู้ ชม
I love I love that.
โอ้โห แม่ทางฝั่งของฮังการี เองก็ดึงสติตัวเองเหมือนกันครับดูครับ
Hungary's taking them all the way.
ต้องสวดขอพรเลยครับ โอ้เจอไทยเข้าไปครับท่านผู้ชม ถึงขั้นได้สวดมนต์เลยครับฮังการีครับ
Wow.
ดูครับแกว้ากสุดเสียงแล้วครับ แล้วเสียงในสนามแกแกขู่นี่น่ากลัวมากนะ <laughs> สำหรับแบรนด์ยิกนะท่านผู้ชม
Oh.
สุดจริงๆนะครับ ขอเวลานอก
See, they, they're feeling the pressure.
อีกแล้วครับสำหรับ
For real.
ทางฝั่งของฮังการีครับ สุดแล้วครับมาดูกันต่อครับแต้ม สุดท้ายนะครับเราขึ้น match point แล้วนะครับ
Now they're on serve. Hungary's on serve.
ไปจบที่ตรงไหนโอ้ฮังการีครับเสิร์ฟติดเน็ตครับโอ้ยดูลูกเสิร์ฟเขานะครับ
Oh.
แม่อย่าให้ลงนี่รับลำบากเลยครับสำหรับแบรนด์ยิกถ้าได้เสิร์ฟนี่
That's him. If they...
รุนแรงครับ แล้วเสิร์ฟ จังหวะแรกของเขานี่ค่อนข้างแม่นแต่พอมาเล่นที่จีนนี่ดู
They need to get this serve right.
drop ไปเยอะเลยนะครับ
Oh.
งัดขึ้นได้ครับจังหวะนี้
This time.
โดนโอ้สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นแต้มของทางฝั่ง
Wow.
ฮังการีครับเขาตามมาแล้วท่านผู้ชมครับเป็นสิบต่อสิบ
I can't believe it's this close.
เอ็ดโอ้โหสมาธิใครจะแข็งกว่ากัน
Wow. One point.
จิตใครจะนิ่งกว่ากันเลยครับมาดวลกันละครับทีนี้ แม่จิตแข็งชนะแน่นอนครับโอ้โห
Oh.
มาถึงตรงนี้ก็
I didn't expect it to be this close.
ต้องยอมเลยครับสี่แต้มติดของทางฝั่งฮังการีนี่เขาจริงจังมาก
Wow.
เสิร์ฟบอลแรกดีนะครับที่เขาพลาดนะครับ
Okay.
แบรนยิกครับ ดูครับเขาจะฆ่าเลยไหมหรือว่าประคองอุ้ยเขาฆ่าเลยท่านผู้ชมเอาแต่เราเกี่ยวได้ครับพี่ต้นยกมาแล้วฟาดเราลงโต๊ะ ครับ
She got it.
โอ้จบเลยครับท่านผู้ชมครับไทยของเราสามารถคว้าแชมป์โลก ครับในเทคบอลคู่ผสมครับคู่
That was it, yeah?
ของคุณพักพงษ์เดชเจริญครับดู
Thought so.
ครับ
Wow, well done.
กับทางคุณสุภาวดีโอ้โหสุดจริงฮะ
Well done.
โอ้เซตแรกนี่ชนะไปก่อน สิบสองต่อ สี่นะครับ
You can't get closer than that.
ทางฝั่งของฮังการีนะครับพลิกกลับมา สิบสองต่อ
Wow.
สิบเอ็ด
And even that second set there was close. And and they won, um, the Hungary. <laughs> Hungary won that one. When wow, the last two sets. When the first one, yeah, Thailand won pretty easily by looks of things.
แล้วก็เซตที่สามเราชนะ
Wow.
สิบสองต่อสิบ
What an amazing final that was.
โอ้ก็ต้อง บอกว่าตอนนี้จะพูดว่า เบอร์หนึ่งของโลกก็ได้นะโอ้
I know we just saw the,
ไม่น่าเกลียดนะครับ
the final set here, but wow.
ท่านผู้ชมครับ โอ้ให้กำลังใจพวกเขาต่อไปนะครับจะมา
This is probably the best game I've seen so far.
เล่นกันที่เกาะสมุย ท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ
'Cause it was so close. Wow.
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด
Amazing.
Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ
That's it. Teqball Tour Qingdao.
อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน
Uh, the mixed doubles. Mixed doubles champions. Thailand. Too good. <laughs> They're too good.
ครับ
But yeah, that was very, very good that Hungary took them all the way with, yeah, the final set. And then when they showed the scores as well, the second set was very close, uh, where Hungary got, yeah, won a set there as well. So, yeah, clearly this was an amazing, yeah, this was an amazing final. Uh, credit to both teams, but Thailand come up on top again. I feel like I'm supporting Thailand now <laughs> 'cause they're just incredible. Uh, yeah, an amazing... Uh, it doesn't matter who they have. It's, see, it's not been the same team. They've got so many different players that, uh, represent the country. Uh, so it's not like just a couple good players that are very good. It's, yeah, everyone is, that plays for them is, yeah, very good level. So, yeah, I, I love this one uh, 'cause it was, yeah, such a tight game, like I was saying, very close. And that always brings the best out of the teams, uh, especially, uh, w-, especially the better team as well. Uh, like you see Thailand winning on this occasion. Uh, when the other team, yeah, does really, really well, it brings the best out of Thailand. So, yeah, I love to see these type of games, especially when it's a final. I'm gonna leave it there. Hopefully you enjoyed my reaction. What did you think of this game? Uh, give me some other matches to react to. But I'm gonna leave it there for now. I'll see you in the next video.